แม้ว่าจะเปิดหัวได้อย่างสวยงามนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ถ้าอยากจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในซีซั่นหน้า และนี่คือ สี่ สิ่งที่ผมพอเห็นว่าหงแดงเนี่ยต้องแก้ไขก่อนเริ่มต้นซีซั่นใหม่ เพื่อสานต่อความพีคเข้าไปอีก จะมีเรื่องอะไรบ้าง ไปติดตามได้ในหงเล่นเกมเล่าครับ รถยนต์ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Multi Dynamic Crossover เข้ม ดุดัน ด้วยสี two-tone สะดุดตา โดดเด่นขั้นสุดระดับ เอ็กซ์ แอล ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย ลุยทุกเส้นทางด้วยโครงสร้างตัวถัง ที อี ซี ที และแพลตฟอร์ม Heartect Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ มาแล้วนักเตะระดับตำนานที่ทุกคนรอคอย งูเกงกล่อง รุดกุลิตคลาสไอคอน มาพร้อมกับนักเตะระดับตำนานอีกมากมาย พร้อมให้ทุกคนสัมผัสแล้ว เฉพาะที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น มันได้ทั้ง พี ซี และ mobile โหลดเลย เอฟ โอ ซี ดอท การีนา ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช FIFA Online สี่ เจนไหนก็บอลได้ ผมว่าหลายคนก็คงเซ็งเหมือนกันนะครับ ที่หงแดงเราไม่สามารถเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจบซีซั่นที่แล้ว แต่ว่ายังไงก็ตามเราคว้าถ้วยดับเบิลแชมป์ภายในประเทศอย่าง เอฟ เอ คัพและลีกคัพมาครับในมุมของเจอร์เก้นคล็อปป์ครับเขามองว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยทัพหงแดงนั้นพีคเอามากๆ การที่ครั้งหนึ่งเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นทีมลุ้นสี่แชมป์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับแล้วเขาก็พอใจกับเรื่องนั้น และมันเป็นมาตรฐานที่สูงมากที่แม้แต่คล็อปป์เองเนี่ยก็ไม่การันตีครับว่าหลังจากนี้จะไปถึงจุดนั้นได้อีกหรือเปล่า แต่สุดท้ายครับฟุตบอลสมัยนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับและแม้ลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมในบางจุด แต่สถานะของการเป็นทีมลุ้นแชมป์ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับขึ้นอยู่กับว่าซีซั่นใหม่ที่จะถึงเนี้ยคล็อปจะพัฒนาทีมไปได้ไกลแค่ไหนเท่านั้นเองเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันยังพอมีจุดอ่อนที่เราได้มองเห็นกันบ้างนะครับเอากันที่ประเด็นแรกเลยครับมาวิเคราะห์กันหน่อยครับการประเมินขุมกำลังเชิงลึกครับปัญหาที่พวกเราบ่นมาตลอดสำหรับลิเวอร์พูลในยุคของเจนคล็อปครับคือเรื่องของขุมกำลังเชิงลึกซึ่งคล็อปเองเนี่ยก็พยายามสะสมนักเตะของเขาในแต่ละซัมเมอร์นะครับจนสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็มาเจอ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดสักทีแต่ว่าปัญหาจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บนม้านั่งสำรองซะมากกว่าเพราะหลายปีที่ผ่านมาครับ Impact ของนักเตะตัวจริงกับสำรองเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับอย่างไรก็ตามครับซีซั่นก่อนปัญหานี้ดูทุเลาลงไปครับเรามีอิบราฮิมาโกนาเต้ที่พร้อมลงสนามแทนฟานไดและมาติปเรามีคอตาซิมิการ์ที่พร้อมเป็นคู่ต่อกรกับแอนดรูโรเบอร์สันอย่างดุเดือดรวมถึงขุมกำลังอย่างเดียโกโชตาและลุยดิอาสก็เป็นส่วนสำคัญในเกมรุกเมื่อซีซั่นก่อนแม้แต่ทาคุมิมินามิโนะเองเนี่ยก็ยังช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าซัมเมอร์นี้ครับทัพหงแดงต้องเสียนักเตะคนสำคัญอย่างซาดิโอมาเน่ที่ยึดพื้นที่เป็นตัวจริงมาตลอด สาม ปีครับก่อนที่จะตัดสินใจปล่อยตัว support ที่พัฒนาตัวเองแล้วอย่างมินามิโนะออกจากทีมไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจไม่น้อยเลยนะครับแต่ว่าการมาของดาร์วินนูนเยสและฟาบิโอคาวาโยก็น่าจะพอทุเลาปัญหาตรงนี้ไปได้พอสมควรนะครับนูนเยสสามารถทดแทนการจากไปในตำแหน่งของมาเน่ได้ส่วนคาวาโย ก็จะกลายเป็นอีกตัวเลือกคนโปรดบนม้านั่งของคล็อปแทนที่ตัวเลือกคนเก่าอย่างมินามิโนะแน่นอน นอกจากนี้ครับในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตลอดทั้งซีซั่นหรือไปฝืนใช้โจโกเมสในตำแหน่งนั้นอีกแล้ว เพราะตอนนี้ครับเรามีแบ็คขวาดาวรุ่งชื่อว่าเจมส์มิลเนอร์เฮ้ยไม่ใช่ เรามีแบ็คขวาดาวรุ่งชื่อว่าคาลวิน แรมซี่ที่เจอร์เก้นคล็อปนั้นเลือกมากับมือครับเพียงแต่ว่าก็ยังต้องรอลุ้นนะครับว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูรายนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เนื่องจากว่าช่วงปรีซีซั่นแรมซี่โดนอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปครับสุดท้ายเนี่ยไม่ได้เล่นปรีซีซั่นเลย ส่วนฮาวิเอเลียตเองเนี่ยนะครับก็พร้อมจะเป็นตัวแทนซาร่าทางฝั่งขวา แล้วแต่แท็กติกของคล็อปครับซึ่งมองขุมกำลังเผินๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลมีตัวแทนผู้เล่นหลักทุกตำแหน่งแล้วนะครับกองกลางเรามีถึง แปด คนแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราก็มีแล้วฝั่งละ สอง คนเซนเตอร์ก็มีตัวเลือกหลักถึง สี่ ราย ส่วนแนวรุกก็พร้อมที่จะจัด สาม ประสานได้ สอง ชุด มันดูเหมือนว่าจะไร้ปัญหานะครับแต่ถ้าเราไปเจาะลึกกันเราจะพบปัญหาบางอย่าง ซึ่งหากเราแก้ปัญหาส่วนนี้ได้ลิเวอร์พูลจะไปได้ไกลแน่ๆครับโดยเราจะพูดถึงปัญหาเหล่านี้ในข้อต่อไป นั่นก็คือนักเตะบางรายยังคงต้องอัปเกรดศักยภาพครับเรามีนักเตะปริมาณเยอะก็จริงนะครับแต่ขุมกำลังสำรองบางรายยังถูกตั้งคำถามนะครับเอาจริงๆซีซั่นก่อนเนี่ยคล็อปค่อนข้างเปิดกว้างกับนักเตะหลายรายพยายามให้โอกาสตัวสำรองเสมอครับยกตัวอย่างเช่นนาบีเกอิต้าที่ลงสนามรวมทุกรายการ สี่สิบ นัดเลยนะฮะอเล็กออกเล็กชมแลนเนี่ยยี่สิบเก้า นัดนะหรือแม้กระทั่งเคอร์ติสโจนเนี่ยก็ลงสนามมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด ซึ่งมันก็ไม่ใช่โอกาสน้อยๆเลยนะครับที่พวกเขาได้รับจากคล็อปแต่ก็อย่างที่เราเห็นนะครับพวกเขายังคงถูกตั้งคำถามว่าทำได้ดีพอหรือยังกับโอกาสที่ได้รับ เพราะเอาเข้าจริงเนี่ยดีกรีของแต่ละคนก็ไม่ธรรมดา และพวกเขาควรทำผลงานให้ดีกว่านี้หรือเปล่าในมุมมองของพวกคุณทุกคนสำหรับผมเนี่ยใช่แน่นอนครับเกต้ายังต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาดีพอสำหรับเบอร์ แปด และค่าตัวมหาศาลที่จ่ายไปนะครับอ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนเองที่คล็อปไม่ขายเนี่ยนะครับคล็อปเองก็พร้อมจะมอบโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาควรตอบแทนความไว้วางใจให้ได้แล้วหรือยังซึ่งล่าสุดก็เจ็บไปเพิ่มอีก สาม เดือนนะฮะ ส่วนเคอร์ติสโจนครับ เรายังเข้าใจได้ว่าเขายังเป็นดาวรุ่ง แต่เขาก็ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่มาแล้ว สาม ปีนะครับ เขาควรแสดงให้เห็นถึงการพัฒนา เพราะเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยยังมีดาวรุ่งอีกมากมายรอคอยโอกาสในแบบที่เขาได้รับจากทีมใหญ่ๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าปีนี้เคอร์ติสโจนยังไม่สามารถสถาปนาตัวเองเป็นแข้งซีเนียร์ได้ อนาคตของเคอร์ติสโจนจะเป็นเครื่องหมายคำถามแน่นอนครับลิเวอร์พูลชุดนี้ขุมกำลังน่าพอใจมากนะครับ หลักๆก็คงมีแค่แดนกลางนี่แหละฮะที่แข้งตัว support เนี่ยยังต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้อยู่ในจุดที่พวกเขาควรเป็น โดยเฉพาะกับนาบิเกอิต้าถ้าเขารักษามาตรฐานได้ดี คงเส้นคงวากว่านี้ไม่เจ็บบ่อยๆ อาจได้ลุ้นเป็นตัวจริงด้วยซ้ำนะครับส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่เราต้องให้กำลังใจคือบทบาทของโจโกเมสนั่นแหละครับที่อีกหนึ่งแข้งที่รับสัญญาฉบับใหม่ในซัมเมอร์นี้ และหลังจากนี้มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับไปยืนเซนเตอร์อีกครั้งไม่ใช่แบ็คขวาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจต้องการการพิสูจน์ตัวเองด้วยการเอาฟอร์มเก่งในครั้งอดีตออกมาเพื่อสร้างความมั่นใจให้เหล่าเดอะคล็อปว่าเขาดีพอสำหรับเกมใหญ่ๆในซีซั่นนี้ เพราะฉะนั้นครับการอัปเกรดฟอร์มการเล่นของขุมกำลังสำรอง คือจุดหนึ่งที่ทัพหงแดงยังต้องพัฒนาให้ได้ และถ้าทำได้รับรองได้ว่าขุมกำลังซีซั่นนี้จะแน่นปึกทุกตำแหน่งแน่ๆผมเน้นไปที่นาบีเกตาโจโกเมสและเคอร์ติสโจนเลยนะครับถ้า สาม คนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เราจะพูดได้เลยว่าขุมกำลังเชิงลึกเราพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับประเด็นต่อมาครับคือการหาสามประสานที่ลงตัวสักทีเก่าไปใหม่มามันคือเรื่องธรรมดาของวงการฟุตบอลนะครับเพียงแต่ว่าของใหม่จะดีเท่าของเก่าหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราต้องพิสูจน์กันไปครับแม้แต่เจนคล็อปเองเนี่ยก็ยังไม่รับปากนะครับว่าดาร์วินนูนเยสและฟาบิโอคาร์บาโย จะกลายเป็นตัวทดแทนหลังเสียแข้งคนสำคัญอย่างมาเน่ในซัมเมอร์นี้ ซึ่งคล็อปนะครับเคยกล่าวเอาไว้ว่าจริงๆมันไม่มีอะไรรับประกันนะว่านักเตะใหม่จะไปได้สวย สิ่งเดียวที่เราพยายามคือทำหน้าที่ของผม ผมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อรับผิดชอบพวกเขาที่นี่ โอกาสไปได้สวยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้ามันไม่ได้ผลมันก็เป็นความผิดของผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คืออีกหนึ่ง choice หลักที่คล็อปต้องการครับก็คือการหาสามประสานชุดใหม่ให้ได้โดยเร็วที่สุด เพราะว่าการเสียมาเน่นักเตะที่เป็นตัวหลักเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในสามประสานที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลมานานหลายปี แล้วก็เข้าใจระบบของคล็อปมากที่สุดคนหนึ่งมันสร้างผลกระทบไม่มากก็น้อยครับอย่างไรก็ตามฮะการมาของนูนเยสและคาวาโยถ้าตัดสินใจจากระยะสั้นที่เราได้เห็นในช่วง pre-season เอาเป็นว่าผมบอกแบบนี้ว่าพวกเขามีแนวโน้มที่ดีที่จะไปได้สวยกับลิเวอร์พูลนะครับนุนเยสเนี่ยอาจจะไม่ได้คมทุกจังหวะในช่วงเริ่มต้นแต่การเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยโดดเด่นในทุกๆนัดทั้งการวิ่ง pressing พยายามเคลื่อนที่หาช่องพยายามพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุดนี่คือนักเตะในแบบฉบับที่คล็อปต้องการครับเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะยังได้เห็นถึงสถานการณ์ที่บ่งบอกถึงความกดดันในบางครั้งนะครับถ้าเขาสลัดสิ่งนี้ออกไปได้เนี่ยรวมถึงสามารถเล่นเป็นตัวเองได้มากขึ้นเนี่ยผมว่าเขาก็พร้อมจะเป็นสามประสานชุดใหม่ที่ดีของหงแดงได้เหมือนกันและในฐานะกองหน้าครับเขาอาจจะสร้างความแตกต่างอย่างที่เราไม่เคยเห็นในยุคของเจงคล็อปซึ่งเรื่องนี้แน่นอนว่าต้องใช้เวลาครับในขณะที่คาวาโยเองครับนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่รับคำชมมากที่สุดในช่วง pre-season เขาเป็นดาวรุ่งที่ดูมีแววมากนะครับกล้าเล่นกล้าเลี้ยงมีวิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์เกมแน่นอนครับเราจะไม่โยนความกดดันให้เขามากเกินไปแต่ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คล็อปชื่นชอบแน่ๆเพราะฉะนั้นครับสามประสานที่น่าจะยืนพื้นแน่ๆในซีซั่นนี้คือปีกซ้ายอย่างลุยดิอาสและปีกขวาอย่างโมซาลาอีกหนึ่งคนที่ไม่น่าจะหลุดไปนะครับนั่นคือนุนเยสแน่นอนถ้าหากว่าการปรับตัวของเขาผ่านไปด้วยดีแต่ถ้าหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบางอย่างครับฟิมิโนกับโชตาก็พร้อมลงสนามทดแทนเช่นกันและหากคล็อปหาสามประสานที่ลงตัวได้แล้วมันก็จะมีจุดอ่อนบางอย่างครับที่แม้แต่สามประสานชุดเก่าก็ยังมีปัญหามันคือกำแพงที่คล็อปต้องพัฒนาสามแนวรุกชุดใหม่นี้ให้ก้าวผ่านไปให้ได้ซึ่งปัญหาที่ว่าก็คือประเด็นสุดท้ายของเราครับการไร้ความเฉียบคมในเกมสำคัญครับฤดูกาลที่แล้วครับเราพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างน่าเสียดายด้วยการมีแต้มตามหลังแมนซิตี้แค่คะแนนเดียวเท่านั้นแม้การมี เก้าสิบสอง แต้มจะดูเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับแต่การที่เราไม่สามารถคว้าแชมป์ได้เนี่ยนั่นหมายความว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแก้ไขนั่นคือความเฉียบคมในเกมสำคัญนั่นเองนะครับฤดูกาลที่แล้วครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลทำคะแนนหล่นจากเกมปะทะแมนซิตี้สเปอร์และเชลซีถึง สิบสอง แต้มเลยเพราะผลจากการเจอทีมเหล่านี้ครับทั้งหมดเนี่ยจบด้วยการเจ้าทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยครับคือแบบนี้ครับหงแดงเนี่ยสามารถเก็บคะแนนได้จากการดวลบิ๊กซิกได้ สิบห้า แต้มในขณะที่ครับเรือใบสีฟ้าเนี่ยทำได้ ยี่สิบ แต้มและหากซีซั่นก่อนเราเปลี่ยนผลเสมอแค่เกมเดียวจากการดวลกับทีมใหญ่ๆให้เป็นชัยชนะเนี่ยมันหมายความว่าถ้วยแชมป์อาจเป็นของเราก็ได้นะครับนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราจะบอกคือการยิงประตูในแมตช์สำคัญเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราพบนะครับแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในลีกเพราะว่าในบอลถ้วยเราก็เผชิญปัญหานี้เหมือนกันครับลิเวอร์พูลลงเล่นนัดชิงถึงสามนัดฮะทั้งการดวลกับเชลซีในลีกครับ เอฟ เอ ครับรวมถึงนัดชิง ยู ซี แอล กับมาดริดแต่เราทำประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวภายใน สามร้อย นาทีนะครับปัญหานี้เกิดขึ้นในขณะที่แนวรุกอย่างซาร่า มาเน่ โชตา ดิอาร์ตและฟิมิโน ยิงรวมกันทุกรายการถึง แปดสิบหก ประตู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในนัดชิงคือเราทำได้แค่เกือบยิงคู่แข่งได้เท่านั้น บางเกมเนี่ยเราสามารถกดดันคู่แข่งได้มากกว่า ครองบอลได้มากกว่า หาโอกาสโจมตีได้มากกว่า แต่บางครั้งก็พลาดโอกาสสำคัญอย่างน่าเสียดาย ยังดีมากๆครับที่เราสามารถเอาชนะเชลซีจากการดวลจุดโทษถึง สอง ครั้งในนัดชิง แต่พูดตรงๆนะครับทางที่ดีหากเรามีโอกาสได้เข้าชิงอีกครั้งในซีซั่นนี้ครับเราควรเคลียร์ทุกอย่างให้จบภายใน เก้าสิบ นาทีให้ได้ การปล่อยให้ยืดเยื้อจนเกินไปเนี่ยมันอาจไม่ได้การันตีชัยชนะอีกแล้วนะครับอย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนัดชิงกับมาดริดนั่นเอง ปัญหานี้ครับมีการวิเคราะห์ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นเพราะแดนกลางของเราเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้น้อย รวมถึงแนวรุกของเราเนี่ยก็ขาดความเฉียบคมในจังหวะทีเด็ดทีขาด ซึ่งมันเห็นผลชัดขึ้นในเกมสำคัญแบบนี้ครับ แล้วเรามั่นใจว่าคล็อปก็มองเห็นปัญหานี้แล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเอาคาวาโยที่สามารถสร้างสรรค์เกมรุกจากแดนกลางได้ รวมถึงกองหน้าแท้ๆอย่างนูนเยสที่น่าจะการันตีโอกาสในกรอบเขตโทษได้ เพราะว่าคล็อปเนี่ยไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบซีซั่นก่อนอีกแล้วครับ ถ้าปัญหาทั้งหมดที่เรากล่าวมาสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดนะครับลิเวอร์พูลอาจจะแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยก็ได้ฤดูกาลมันเพิ่งเริ่มต้น ยังมีเวลาให้ลองปรับจูนครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายท้ายสุดซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลจะไปได้ไกลแค่ไหน ทั้งหมดนี้คือ สี่ ปัญหาที่ทัพหงส์แดงควรปรับปรุงแก้ไขก่อนเริ่มซีซั่นใหม่ เพื่อนๆคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะพาลิเวอร์พูลก้าวผ่านปัญหาเหล่านี้ได้หรือเปล่า หรือยังมีปัญหาอื่นๆที่ต้องปรับปรุงหรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ผมอยากฟังอยากอ่านมากๆแต่สำหรับผมครับ ผมเชื่อมั่นในตัวบอสสุดๆเลยแหละครับและนี่คือทั้งหมดของหงเล่นเกมเล่าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เกมเองด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe เป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานมากๆ ขอบคุณจริงๆครับ